สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ บรรยากาศเย็นๆ โอ้ ค้างอยู่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย
เจ็บคอ
ครับสวัสดีครับ
กินน้ำมะนาว
จ้าแม่น้องไอ้จ้า
กันในเฮียน
เฮ็ดได้กินเนี่ยกี้เขา
ที่เขาแล้วแล้วพี่น้องบ่ได้ย่างไก่จ้ะ
โอ้
ที่เขาแล้วแล้ว
ไก่
พี่น้องมากินจี้เขาตะดึกๆจี้ใส่กล่องหมดแล้วจ้ะ
โอ้สุดยอดตัว
อันนี้ย่างไก่
ย่างไก่
กินกับข้าวฮ้อนๆที่เสียบนี่
ว่ามันคักขึ้นแล้วเนาะ
อากาศหนาวๆนี่
ทางพุ่นก็กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ ถ้าพี่น้องเฮากินตอนเช้า มื้อนี้ เสียงไปพี่น้องเอ้ย
เสียงบ่มีจ้ะ
เสียงบ่มี
เสียงร้องเพลงหมู่บ้านหลาย
โอ้คักอยู่
อยากอัดวิดีโอกูร้องอยู่หมู่บ้านลืม
ทางนี้เพิ่นกำลังเจียนหน่อไม้บ้านจำจอบเจียนหน่อไม้ครับ
กินง่ายเด้อ
นี่แหละเปี้ยงขึ้นห่านเนาะ
จ้า
ปลาใหญ่แม่นไผพูนอยู่ห่มตะกบพุ่น จักหน่อยก็สิคั่ว
พี่สู้น้องกิน
เทิงหนึ่งก็สิหนึ่งนำล่ะเพิ่นว่า แม่นไผว่าสิหนึ่งปลาใหญ่นำอยู่ อะต่างคนต่างซอยกันคนละไม้คนละมือครับ
หนาวแท้
หนาวแท้ๆโอ้นี่นอนเตียงนางงาม
บ่ไปบ่บ้านพ่อน้อยซอยเดิมฮะ ไปอยู่บ่
จังว่ายื่นติ
เออ
โอ้คนนี้โคตรตื่นเลยเนาะ
ปะเอาแต่เศร้าใช่พ่อ ไล่แต่เศร้าแท้
บ่เพิ่นว่า บ่เพิ่นว่าไล่เด้ไล่คือความหมาย
ไล่สดมันได้ว่าไล่ดี
ไล่สดนะ เออ อันแม่นไอ้ฟังกัน ผู้ไทยเพิ่นบ่ถนัดนะ
ทางย่อย่
โอ้
ย่อย่อสกุลดิ
เจ้ ย่อเมืองสกล อ่ะ
มาตื่นมาที่เดิมค่ะอิสานบ้านดงน้อย
กำลังตื่น เป็นไอ้น้อฝันดีบ่น้อเมื่อคืน
ฝันดีอยู่ค่ะ
เจ้สามตัวเด็ดๆเลยน้อเพิ่นว่า
บ่ได้ค่ะเลขค่ะบ่สิถือลอตเตอรี่ก็ได้
เจ้โอ้ เจ้ ภาพรวมและบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง โอ้ขากจุ่มคืนก็เนาะ หลายผู้หลายคนนอนนำกัน อีกจุดหนึงก็กลับครับ
ไปแล้วไปหาแล้ว
อยากกินคือบอเฮ็ดเอา
เออ
ไปขึ้นมะพร้าวมาเฮ็ดกะทิ คอยบอกกล้าขึ้นคอยยานคอยตก ตกลงมาคิดอีไม่แน่
ทางนี้เบ้าเอลูกน้ำโขงครับกำลังสิเฮ็ดปลาคั่วปลาครับ ปลาใหญ่เพิ่นออกมา
โอ้ยคิดฮอดแต่ผู้ซอยน้องกับ
ผู้ซอยกับแม่น้องนุ่นเนาะ
แม่น้องนุ่น
เที่ยวปลาใหญ่ให้เอาดึงออกไปจังไง
โตโตโต ปลาตัวใหญ่
น้องนุ่นเดี๋ยวมื้อนี้แม่น้องไผกับเบ้าแอร์สิเคลียร์
ยามจะกลับมาติ
แม่น้องไผอุ้มก็โอ้ย บ่ไหว
อุ้มบ่ติโอ้หลังเด้อหลังเด้อพุ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
ป่านนี้ก็สิบ่ติดไว้ทาจากตัวอยู่บ่อยู่บ้านก็ได้
เออ ตัวใหญ่คักเนาะป๊าดโธ่มันถือด่างถือเบ็ดก็ว่านี่
ด่าง18
ป๊าดโธ่โธ่โธ่ สุดยอดครับพี่น้อง
เอา
ปลาตัวใหญ่แฮง
มาที่
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
เบาแอร์จังไดจังเอาขึ้นเรือไหว พุ่นน่ะ
โอ้ยใหญ่กว่านี้
เออ
มันยังนั่นอยู่นะ
เที่ยวขึ้นไว้อยู่เด้เนาะ 40-50โลก็ได้
ผู้ใดอัน
พุ่นน่ะ โอ้ตัวใหญ่แฮง โธ่โธ่ เฮ็ดให้กินแน่เนาะแม่น้องไผนี่
เพิ่นมาชิ้นหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งตำแจ่วบักกอก
ตำเจียวซั่นวะ
โอ้
ตำเจียวมะกอก
โอ้สุดยอดเด้ออาหารแม่น้ำโขงปลาน้ำโขงนี่ถือว่าสุดยอดครับ เอาเบาแอร์คั่วกัน คั่วเลยคั่วเลยจักบาทกัน ก็มาเที่ยวนี้ เป็นชิ้นแล้วเด้อวันนี้ ตัวใหญ่ครับ ปลาน้ำโขงมันบ่เข้าเนาะปลาน้ำโขงนี่เนาะ ถือว่าแม่น
สุดยอด
ฮะจักหน่อยก็เอาไปนึ่ง ยังตำถั่วตอนเช้าบ่ครับนี่
กระปุกได้ก็ได้บ่
ตำทั่วจ้า
โอ้
ตำมะโถเด้อค่ะ
ต่างคนต่างเฮ็ดช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือ
เอาบักเงกใส่จักหน่อย เอาบักเงกใส่
นี่ล่ะมันจังรสชาติเข้มข้นเผ็ดๆเนี่ยเนาะ
เผ็ดๆโน่ๆบ่
แม่นครับ เผ็ดๆนัวๆเพิ่นว่า โอ้ คือว่าเนี่ยรสชาติมันเข้มข้นเลยตัวนี้ นี่มันยังตวงมันยังซืนเนาะ
จวดๆเด้
แม่นครับ
ยามมื้อเช้าเนาะ
แม่นครับ ทีมงาน
อยู่บ้านชุมนู มัดละ20ผักกาดดอก
เรียบร้อยแล้วครับตำถั่วนี่ตำถั่วตำถั่วโอ้รสชาติเข้มข้น จวดๆตอนเช้าครับบรรยากาศบ้านเฮาก็ถือว่า มื้อนี้แดดซีมแต้มอีกหน่อยเนาะ
เดี๋ยวปิ้งไก่
เดี๋ยวเป็นไก่ ย่างไก่อยู่เด้อเพิ่นว่า
อาทิตย์ตัวจ้าง
กินไปเรื่อยๆครับห้องท้องไปนำกินไปนำ
กินแม่
มาสวนอินทผลัมครับ คุณนิโก้เพิ่นอยากมาชมสวนอินทผลัมอยู่ไสเพิ่นว่าเห็นแต่อยู่ในภาพ
แม่นแม่นเห็นอยู่
อยู่คมม่วง
แม่นแหละ
ส้มถึงหน้า
ส้มเทียงนา สวนอินทผลัมจ้า
ครับ
มาถึงหน้าอินทผลัม ว่าคุณนิโก้มาเยี่ยม
มาเยี่ยมเด้อมา
มาเห็นมาเบิ่งไข่คุ้มมาเบิ่งไข่เลย ยานมาเบิ่งไข่
อยู่ไสว่าติเห็นแต่อยู่ในภาพว่าติ
แม่นมาละเด้อมาละเด้อ
มาหอดแล้วเถียงหน้าเพิ่นล่ะนี่
เถียงหน้าออดแล้วนี่
โก้ซื้อมาให้แล้วก็มาเบิ่งนะ
มานั่งในนี้เป็นสิริมงคลเด้อว่าติ
มารอบที่สองเนาะ รอบสองหรือว่า
แม่นรอบสองตัวนี้เพียงนี่รอบสอง
สิมีมาเรื่อยๆเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
มาเยี่ยมมาเยียนกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
ครับ
ดีใจได้มาก
นั่งท้ายรูปมองหันบ่นั่งท้ายรูปผมมาทางนี้
โอ้ยเกียร์ละบ่
แม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะติ
รถน้ำ
ว่าว่ายโอ้
เบาๆแน่ล่ะ
โอ้เก่งเนาะ โอ้คนพวกขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นเสย โอ้
ได้2,000กระสอบเลยนะ
<laughs>
เขาบอกว่าบ้านเดียวเขาก็บ่จะแต่งได้อันไพ่ทางนะฮะ เฮ็ดหยังบ่เป็น ถ้าที่เอามาเลี้ยงเอาแล้วบ่เอาจักบาทก็ได้
หนึ่งปลาน้ำโขง
จ้ะ เบิ่งปลาน้ำโขงมันเป็นไปได้เนาะเขาเบิ่ง
เห็นแต่ผัก เป็นปลากระโหใหญ่เบ้าแอเพิ่นเอามาตัวใหญ่ ถือว่าคักอยู่ มันเนี่ยแซ่บดีแม่ปลานี่ไหมปลาน้ำโขงนี่มันนัว กินได้ทุกแนวเนาะ กินได้กินได้ทุกอย่างถือว่าเก่งอยู่
เอากูบอกไปรับเดือนร้อยเสี่ยวเลยเพื่อน
<laughs>
เสี่ยวเมื่อเบิ่งลูกปะ เมื่ออะไร
เพิ่นว่าสิไปล้างถ้วยซอยอยู่ผู้เสี่ยวว่าบ่ต้องดอกเดี๋ยวเฮาล้างเองเพิ่นว่า นั่งตามสบายเลยเพิ่นว่า เพิ่นไปนอนนั่นเถียงนาเสี่ยวเพิ่นเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าอากาศดีเพิ่นว่า
ไปนอนทางหน้าเสี่ยวบ่
บ่ได้นอนเพิ่นว่า
มันเกิดเดียว
ย่างเบิดคืน
บ่แม่นบอกกันเมื่อคืนบ่
นี่เพิ่นว่าเพิ่นมีเส้นเพิ่นมีเส้น
มีได้ขนาดมื้อนั้นน่ะ มานั่งเฮ็ดคลิปน่ะมีงูตัวบักใหญ่มา
ย่างเพิ่นมีคลิปเพิ่นมีเส้น
มีเส้น
ก็มีอลี
มีอลีดี
เอาย่างอยู่เบิดคืน
หือ
อันนี้อันนี้นะคะ
ฝีมือพี่นิโก้
แม่น
ตำฮุง
ตำหุ่งได้
หาเชียงมือบ่าวปุ้ยหาเชียงปรุง
ก็อยากได้เส้นหมกหุ่ง
เส้นมะฮุ่ง
ผงชูรสผงชูรส นี่ กระเทียมกระเทียมกระเทียม
เทียม จะกี่ครับ
เอากีบเดียวพอ โอ้เอาเส้นหมกหุ่งมาน้องเอ้ย
เส้นมะฮุ่ง ไอ้รอดเส้นมะฮุ่งเข้าไป รู้เพื่อน
โอ้ยมันได้ทาซับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ที่ตำฮุงซื้อกินอยู่เตี้ย
สิตำมะฮุ่งสู้กินได้นี่
เงือดมองนี่นะขี้ซาเลี้ยงมาหอดเสย
โอ้ยเหงื่อแล้วโอ้ยเลยกินน้ำอยู่
เราซ้อมึงน้ำกวนอยู่เขาโค้งได้บ่เนาะวะ
มึงเสกอย่างเพื่อน
ตำหุ่งอีก
ตำถั่ว
ตำถั่ว
เออ
เอาละบักนาว
เอ้ยกินแบบคล้ายๆพอรุ่นเลยได้หนูกินรสชาติเดียวกันเลยได้
นี่ครับ
เตี้ย
แม่หนูชอบเปรี้ยว
เจี๊ยดจาดน้อยน้อยมันเสียบเนาะ
แม่น
แม่น
สมพอดีแอมแต้มแบบนี้เพราะว่า
มันจังสวงว่าติ
คุยตับ ต้องแซ่บไอ้คุยตับ
เพิ่นว่าติ
มันใส่สู้รสแซ่บมัน
ขอจานบาทนี่
อาจารย์มาเบา
คือสิบ่อยากนัวปานใดเอาใส่
เอาตื้มตัวจังแซ่บ
เบิ่งเด้อนี่เด้อนี่เด้อเส้นหมูหุ่งบ่มีได้แต่หักน้ำกับบ่มีพร้อมหนนะ
โอ้ยเป็นตาเผ็ดคักแต่
ว่ารสชาติเข้มข้นเนี่ยว่า เผ็ดเผ็ดรสชาติเค็มๆหน่อยล่ะ
ใส่กล่องมะเขือ
เกลือ
เป็นได้รสชาติเผ็ดบ่
แซ่บ
แซ่บ เอาไปเด้อพี่น้องมาซิม
ตำทั่วตำหุ่ง คัก
ว่าโอ้ มื้อคืนบ่ใครได้กินข้าวเนาะกินแต่กับแกล้มเนาะมื้อคืนเฮาเนาะ
ว่าเมื่อคืนนี่กินแต่ยอดมันเด้อสะ
แต่ยอดมันเช้านี้เอาจักหน่อยก่อนต่อไปติ
แม่น
ห้องท้องไว้เนาะ
กฐินน้อยได้ไหมนี่ฮะ
หาพ่อน้อยซอยเดิม
แม่นจะไปหาพ่อน้อยซอยเดิมอยากบอกพ่อน้อยเลย
ครับ
โอ้ยเนื้อท่าเลยเนี่ยจะเอาพักไปนำเนี่ย
พอดีเถอะติ เฮาพักไปเอาเนี่ยกินเนี่ยญี่ปุ่นเนาะเฮาเนาะ
นั่น
ครับ บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง นะ
เอาเพื่อนเนาะ
พอจะเอารถไปบ่
ไปครับ ไปน้ำกัน
แล้วบ่ได้ให้พวกหนูกลับมาส่งบ่
ครับครับบ่เป็นหยังเพราะว่าเอาไปน้ำกัน
เอามีน้ำมาเนี่ย
ครับ
บัดนี้
มื้อนี้พาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพาไปหาผู้น้อยซอยเดิมไป
ออกจาก
ยามหลาน ไปเล่นน้ำ
อิสานบ้านดงไอออกจากพ่อน้อยซอยเดิมแล้วก็ไปสมเด็จบัดนี้
น้องมะลิ แม่นขึ้นสมเด็จหันก็อาลาดฮอดบ้านแคม
เขาจะไปหาพ่อน้อยดินี่
ครับ
แล้วเฮาสิได้กันมื้อใดบ่มื้อแลงไปโรงแรมเอาบ่จองโรงแรมไว้ เอาก็ได้3 มื้อก็30,000ได้น้อง
ก็ได้เบิดเอารถ
ได้4พร้อม
แม่งเบาเอียทางนี้
เครื่องใน
กินแม่ปลา
แมนพี่น้อง
โอ้ เป็นอูแก้วมันบ่นี่
ครับอูแก้ว
โอ้แก้ว แก้วใส่ปลา พร้อมเสิร์ฟแล้วครับไป
มามาแซ่บจ้ะพี่น้อง ไป
ไป
เอาหมอไปพร้อม
โอ้ ปลาน้ำโขง ก็โหใหญ่
ปลาน้ำโขงกับปลาใหญ่พุ่นเลยพี่น้อง
บ่ธรรมดาดิ
บ่ธรรมดาเด้
เบ้าเอียคือฮอดคือถึงทีมงาน
โอ้ย
มา สู่คุณนิโก้เพิ่นกินแล้วก็ทีมงานสุผู้สุคนล่ะครับพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ
จะได้ก็มากินน้ำกันเฮามื้อนี้ คิดฮอดทีมงานแม่น้ำโขงกับพุ่นแล้วเบ้าแอพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย มีโอกาสจะไปเล่นน้ำกันเนาะคุณนิโก้เพิ่นว่าสิชวนไปขึ้นบ้านใหม่เบ้าแออยู่เพิ่นว่า
ตัก
เอา
โก้บันที
ซอยกัน
พี่อีกขาดนึงอ่ะ
พุ่นหมอนึง
มันแล้วไว้ไว้ปะนะ
แม่นแม่น
มาแล้วพี่น้องตรวจเบิ่งเลย
เปิดเปิด
4 5 6
ห่วยวางซั่น
หรือ10เต็มดำพี่น้องว่า
โอ้ย
โอ้ย จัง
เสี่ยงหาหกคนเลย
จังเพิ่นว่า
พยัก
แสดงว่า
เดียวได้บ่
เอาตำเอวกับ10เต็มดำเนี่ยยักเอวอ่ะ
โอ้ยบ่ปันเสี้ยนเนาะ
เฮ็ดเพิ่นบอกว่าน้ำเพิ่นซื้อดอกว่า
ที่แรกไปนั่งอันไปกำไว้อยู่จนว่าเงินดอกเบี้ยจนว่ามือออกเฮียงบ่กล้าลงอยู่ติ ก็บอกไปแต่ละพี่น้องว่าส่วนมากหมู่ทีมงานนี่สิบ่ใครไปจังซั่น
หลายๆด้วยเลย
เราเว้าตามเพิ่นเว้าไปซั่นเนาะ พร้อมเสิร์ฟครับ ตัวนั้นแน่ตัวนี้แน่เด้อเบาทั่วๆกันปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขง
แม่น
ปลาน้ำ
ที่มึง เป็นไอ้น้อยทั้งปุ่นก็นางเสืออยู่แต่น้อ
เอาแล้วจ้า
ยินตำทั่วแล้วบ่น้อ
ลดหุ้นจ้า
โอ้ลุงหุ่น
บ่จักตะมันอิ่มหลายรอบแล้ว
เออ
กินอย่างเดียวค่ะ
ครับครับเอากิน
หนึ่งปลาน้ำโขงแซ่บครับ
นี่ละ
พี่ก็บ่ขมจังเม็ดเด้ บ่ขมเลยดิ
เจียวปลาน้ำ
กินเพื่อเนี่ย
โอ้ กินน้ำไหลน้ำเลยเหมือนกันโอ้กินเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
เลิศ
นี่แหละรสชาติที่เข้มข้น ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ครับ ทีมงานกินเขาเรียบร้อยแล้วครับกำลังสิเดินทางไปพุ่นละ หาพ่อหน่อยซอยเดิมวัยรุ่นก็ติไปคือกัน
เมื่อเด้ออยู่ดีมีแห้งนะแม่เด้อ
สิไปน้ำกันพุ่นละเฮา
แม่น
ไป
พ่อน้อยซอยเดิม
กลับมาอีกบ่นี่ไป
บ่หนูเมื่อเลยได้แบบนี้
สิกลับสกลเลย
หมู่นี่จะกลับบ้านได้ค่ะ
อันเพิ่น
เอารถไปน้ำอยู่แม่เดี๋ยวรถไปน้ำอยู่
สิบ่เอาไป
ไปพี่น้อง
แม่
ไปน้ำกัน
แต่หักได้สัญญาไว้แล้วกับน้องกับพ่อรุ่นนะคนละ2 ตัว
โอ้ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะอย่าลืมไปซื้อนะงัวเนาะควายเนาะ
ควายดอนควายดอน
พ่อเดี๋ยวบ่อยากเลี้ยงบ่ควายดอนนะพ่อ
โอ้ยเลี้ยงน้ำกันกับพ่อแล้วครับ
แม่นแม่นเนาะเดี๋ยว
ไปน้ำ
พ่อเพิ่นเฒ่าแล้ว
ไปน้ำกันเลยบ่นี่
ไปน้ำเพิ่นเลย
โอ้
ไปน้ำกันเลย
ไปเดี๋ยวไปน้ำก้นเด้อ
ไปบ่ไปเลี้ยง
เดี๋ยวตามไป
นะ
บ่ไป
บ่มีผู้ ทิ้งของ
เดี๋ยวอันเข้านะ หนูน่ะเฮ็ดแบบ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาเขาไล่บรีไปฝากพ่อหน่อยน้ำโย
ขับรถไทยแล้วปีหน้านี่สิซื้อรถไทยนี่ แม่นบ่แม่
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
บ่อยากซื้อรถไทยให้ไว้แล้วก็ บ่อยากให้ไปจ้างไผ
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นก็แม่นอยู่ล่ะครับก็บ่แม่นสำนีก็ดีแล้วล่ะ
จะไปน้ำกัน
ไปน้ำกันไปพ่อกันอยู่บ้านพ่อหน่อยซอยเดิมพุ่นเนาะ
ไปน้ำกัน เดี๋ยว
ไปเยี่ยมน้องมะลิ
ครับไปเยี่ยมน้องมะลิน้ำกัน
แล้วก็ รถไถต้องเข้า แล้วก็เครื่องอัด
ไอ้เกี่ยวกันเพียงพร้อม
เครื่องอัดเฟืองน้ำต้องเข้าภายในปีเดียว
ทีมงานเตรียมรถติดเกียง
นี่พอรุ่น
ครับไปเยี่ยมตาตีบ
เป็นคำมั่นสัญญาเลยนี่อันปีใหม่อันบุญพระป้านี่หนูจ้างโรงหนังเพิ่น3โรงนี่
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณล่วงหน้าครับ
เอาอลีสนับสนุน เดี๋ยวอันเงินน่ะหนูจะโอนเข้าพอรุ่นเด้อ
ครับผมโอ้ขอบคุณครับ ไปน้ำกันเนาะ โอ้
โอ้ยมานัดไว้รอบนึงแล้วคิดตัวเนาะ
ประตัวเนาะ
บ่ได้แม่นว่าตัวดอกแต่หากมันมา
มีภารกิจเนาะคือว่ามีภารกิจแต่ละเที่ยวแต่ละรอบมันก็บ่คือกันคือว่า
อันนี้ยังไม่ได้พักเลยพอเอ้ยตั้งแต่มาเนี่ยตั้งแต่มาวันที่20นี่คือเดินทาง
เดินสายตลอด
แม่น
เที่ยวมวนมวนเที่ยวกลับ
จ้า
ไปใส่ก็มีตะมวน
ของคนหมักมวน
คนหมักมวน
ผู้ใดอยากเฮ็ดให้ก็เฮ็ดรถหมักมวน
แม่น้อยไปน้ำรถตู้เพิ่นเลยแม่นบ่นี่
บ่อยไปรถนู่นแล้วเนาะ
รรถตู้เพิ่น
รถตู้สิไป ใต้เจ้าของไปทางไหนหมด
เจ้าต้องไปกับรถตู้ได้ไปบอกทาง
แม่นแม่นไปบอกทางก่อน
แม่นก็สิลง
บ่ลงดอก ออกแล่นนั่น บัวขาวไปอันเส้นสมเด็จไอ้ห้วยเพิงนี่ก็เตะตัว
เพราะว่า
อยู่หม่องใดอยู่หม่องใดพ่อไปบอกมันแน่
เลยออกจากไอ้อัน
ต้องลงเดินทางเดินออก
เดินไอ้ออกจากไอ้
ออกหน้านี่